อย่าไปใส่อารมณ์
บ้านสองเฮือนซ่านเสื้อผ้ากับเขากับป่าบ่เฮ็ดบ่สน สุมหัวเว้าแต่พื้นคน บ้านผู้นี้จน บ้านผู้นี้รวย ลูกผัวจักอยู่จังได้กินแต่ต้มไข่มือละสองหน่วยเว้ามาละเป็นตาหนหวยคันข่อยล่ำมวยแล้วเจ้าสิซวยได้อีหลา ซ้ำเมียคนนี้บ่ได้ย่าน เมียบ่อยู่บ้านข่อยก็ยังกล้าด่า บ่อยากเว้าให้ต่อหน้ายังเพิ่นเครียดขึ้นมาจอบจะหอบพาหนี ห้องให้จนเฮาได้ออยมีเมียเด็กน้อยแล้วมันเป็นพ่อซ้ำนี้ ย่ำเว้าละเถียงเฮาหมดปีคันเป็นเตะมันตีก็ตายถิ่มซื้อๆเว้าพื้นเมียเสียสุขภาพจิตตอนหลงผิดก็จังคิดได้มีเมียเฒ่าบ่ได้เว้าลำไรบ่นักหัวใจคือมีเมียเด็กน้อย อดเด้อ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 จะอย่าเป่าให้ข่อยปวงซ้ำเจ้าละข่อยบ่ได้ห่วงกันข่อยตาควงเจ้าสิลวงตกตลาอดเด้อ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 จะอย่าเป่าให้ข่อยปวงซ้ำเจ้าละข่อยบ่ได้ห่วงกันข่อยตาควงเจ้าสิลวงตกตลา